สวัสดีครับ วันนี้เป็นเช้าอ่าวันที่เราจะมาทำการอะไรนะพ่อ
ฉีดยาตามในอ่าที่นาที่นาข้าว
อ่า
คือผักบุ้งพวกไอ้หญ้าหลายอย่างที่มันขึ้นตามอ่าต้นข้าวแซมตามต้นข้าวนะเราก็ต้องพ่นเอาพวกม้าแดงอาคาดีผสมกันหน่อยหนึ่งให้เพิ่มความแรง
อืม
แต่เราอย่าไปไปพ่นให้ชุ่มมากให้พอดีพอดี มันจะกระจัดวัชพืชในในต้นข้าว
แล้วปัญหาเรื่องปูล่ะครับ
เรื่องปูไม่มีปัญหา
เพราะอะไรครับ
เพราะมันไม่ไม่มีปัญหาหรอกไอ้นี่แหละเรื่องอ่ะ ปู มันมีแต่พวก ไอ้หญ้านี่แหละมันตายแต่ถ้าปูนี่ตัวนี้ ถ้ามันกินข้าวตอนจริงเราไม่อยากกำจัดมันหรอกแต่
ตัวนี้คืออะไรครับ คือเป๊ปซี่เหรอครับ
<laughs> โค้ก
ฉีด ฉีดเป๊ปซี่เหรอครับ
โค้ก โค้กเป๊ปเออเป๊ปซี่ อะไรปูกินแต่จะจะใช้เยอะถ้าใช้เยอะมันจะเปลืองและมันทำลายสิ่งแวดล้อม
สรุปอะไรครับ คนจะเข้าใจผิดว่าใช้โค้กฉีดนะครับ มันคืออะไรครับ
มันตัวยาตัวยา
ตัวยา
ตัวยา ฆ่า ฆ่าหนอน
แล้วอย่างนี้ปลาจะไม่ตายเหรอปลาที่อยู่เนี่ย
ถ้าใส่เยอะมีสิทธิ์ตายแต่เราก็ใส่พอดี
อ๋อ
ใส่ประมาณนิดนึงก็ดูตามสภาพมันมีน้อยมีเยอะ แล้วก็เราอย่าใส่เยอะ
อืม ครับ
อืม
เราต้อง save ตัวเองยังไงครับในการฉีดยา
ก็ใส่ถุงมือ
ถุงมืออะไรบ้างครับ
แมสปิดจมูกใส่บูท อ่า ป้องกัน
จำเป็นต้องฉีดให้มันเปียกเลยไหมครับ หรือว่าเป็นแค่ละออง
ไหนเอ่อตัวไหน
ตัวยาที่กำจัดวัชพืชในนาข้าวครับ
อ๋อให้มันแค่ละอองฝุ่นฉีด บางๆเอาพอดีอย่าให้มันชุ่มมากเดี๋ยวข้าวมันจะสะดุด
อ๋อสะดุดยังไงครับ ใบเหลือง
ใบเหลืองมันใบเหลืองระยะหนึ่งแค่นั้นแหละเดี๋ยวก็มันก็หาย
อ๋อ ครับ
เพราะว่ามันหน้าฝนอย่างเงี้ยถ้าฝนถ้ามีน้ำอย่างงี้มันก็ไม่เป็นไรมากหรอกถ้า อ่ามันแล้งอ่ะมันมีสิทธิ์ที่จะเหลืองหน่อยนึงเหลืองนานหน่อยนึง ถ้าฝนอย่างงี้แค่วันสองวันก็หายแล้ว แล้วมันข้าวมันจะ
อืม
อ่าเตโกสวย แต่พืชมันมันตาย
อืม
อ่ะไป
โอเคครับ
You're my honey bun, sugar plum, pumpy umby umpkin. You're my sweetie pie. You're my cupcake gumdrop, snickums, spickums.
โอเคครับ ตอนนี้ก็ เราก็ฉีดเสร็จไปแล้วนะครับ สองถัง ก็อีกถังหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ประมาณ สิบสี่วันไร่ เมื่อกี้มีคนมาถามนะครับว่าข้าวข้าวเล็กๆแบบนี้เนี่ย เนี่ยนะครับ ข้าวเล็กๆแบบนี้สามารถฉีดได้ด้วยเหรอ คือคนคิดว่าฉีดพวกหมาแดงฉีดยาอะไรพวกนี้จะทำให้ข้าวตายนะครับ สำหรับปรมาจารย์คิดว่าไงครับ คุณพ่อ
เอาถ้าฉีดใช้ยาเยอะตาย
อืม
ตายแต่มันถ้ามีน้ำไม่ตายหรอกถ้ามีน้ำเพราะน้ำมันจะช่วยตัวยาออกถ้าไอ้มันเป็นข้าวมัน มันไม่มีน้ำมันแห้งมันแล้งอ่ะตาย ถ้าใช้ตัวยาเยอะถ้าใส่บางๆมันก็ไม่ตาย มันทำให้ยิ่งถ้าข้าวขนาดนี้ถ้าใส่ฉีดโดยประมาณโดยไม่ไม่ชุ่มมาก ข้าวมันจะ สวยและไอ้ตัววัชพืชมันก็ตายดีด้วยแต่วัชพืชมันยังไม่โต ไม่ไม่ค่อยเปลืองยาด้วยไม่ได้ฉีดเร็ว แต่เราคอยดูอีกสูงอีกหน่อยหนึ่งเราก็เดินสำรวจอีกค่อยเดินดูว่าตรงไหนไม่ตายเราก็ค่อยซ้ำอีกถ้าฉีดขนาดนี้เห็นไหมขนาดนี้ก็ฉีดประมาณสี่ถังก็เต็มแล้วเนี่ยสิบสิบเอ็ดไร่ นี่นี่ อันนี้ว่าไข่อึ่งไข่อึ่ง ถ้ามันอ่อนๆน่ะฉีดม้าแดงอ่ะชนิดน้ำอ่ะ ถ้าไม่มันมีมีน้ำน้ำเปียกๆหน่อยๆอ่ะ ตายดี แล้วดูไปเหมือนต้นข้าวมันแซมเหมือนต้นข้าวเลยเห็นไหม เหมือนต้นข้าวถ้าฉีดไอ้ยาตัวนี้ม้าแดงใช้ ชุ่มหน่อยตายแต่ต้นข้าวไม่เป็นไร